ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกร้านนี้นะครับ Red Potion ร้านรับเติมเกมทั้ง PC และ Mobile เติมสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ ตอบเร็วเติมไวทัก Red Potion ครับ
Flowing.
หาอะไรแทงก่อน
ถ้าสองช่องคือใช่เลยไม่ได้แล้วถ้าสองเฮ้ยหลัง
<laughs> ใช่เนี่ย เบอร์5ว่ะ
เบอร์ห้าตรงไหนวะจำไม่ได้ หลังมีคนนะ
รอได้รอได้
เฮ้ยพี่ครับ เจ็บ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 ผมโดนหลังยิงว่ะ
ดาวดาว
แล้วก็ไกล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 มาพี่
Where are you?
มุมเหี้ยเกินเหี้ย หลบก่อนครับพี่
มันชิดแล้วชิดแล้วจะไป
ตา คุณภาพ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 
ดาวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค เติมกรอบแป๊บ
Watch out for ambushes. Target located.
ติดข้างล่าง
อยู่ข้างหลัง
ประเด็นตรงเราเป็นแซนด์วิชใจเย็นนะ
ใช่ เป็นปืนมันอะ แม่งสองตี้เว้ยไม่ใช่ตี้เดียว ตรงไหนกันนะ
มันจะมาลุกของมันจะมาลุกของตรงศพน้อง ศพน้อง
Enemy here.
วิ่งออก วิ่งยาว
ไม่เห็นควัน วิ่งหมดเลย
Back on your feet.
ก็แตก
ดึง อุ้มตรงนี้ไม่ได้ ดึงนะดึงนะสปิน
โดนผมล่ามันอยู่ ตายหมดตี
เชี่ยสไนยิง
ตรงไหนอะ
ข้างบน
วิ่งหมดแล้วมัน ก็คือ
Trust me, I won't miss a beat.
ไปแล้ว
Found them. Do better next time.
คนมีคนด้วย
ดึงอยู่ดึงอยู่
ใช่ไหม
มีตัวชิดข้างล่าง ตีเดิมตีเดิมตีเดิม
แบงค์ไหนแบงค์ไหน
แป๊บแป๊บแป๊บเติมอยู่เติมอยู่
เจ็บ
สปีดร่วงสปีดร่วงสปีด
ตาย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 ไวเอาละ
โอเคโอเคโอเค
มาดิเหี้
Be sharper. We don't have time.
ย มึงก็มาดิว่าไอ้พวกกระโปรงกระโหลกกะลา แม่งล่อแม็กกูหมด
หมายลูกค้าเข้า
นี่นั่นแม่งกูเลยจัดเลยทิ้งเพื่อนวิ่งมาเอาของเข้าไปเลยมั้ง
Thanks.
ตัวมึงเอาไปของไปหมดตัวเลย
ไม่เป็นไรนี่นี่มันตายหาแล้ว
ตัวนั้นใช่ไหมพี่
นี่นี่ดูเนี่ย
ชิบหายพี่แป๊บนึงนะลูกค้าเข้าเดี๋ยวผม เอาพวกพี่ไปก่อนเลย
โอ้ยเจมแม็กสาม ว่าหนีกูจัง
หมวกเข้า
โตนี่อันไหนกูแม่นกว่าดิ มันโคตรนัว
มันหนีไปตีหนึ่งป่ะหรือว่า
อ่ะ
อยู่ผมสองตี้ไว้
น่าจะพี่อืม
คู่เลยกับแบงค์
ออกไปคู่เลย
เฮ้ยตกใกล้ๆเราไปมันไอ้ดรอปเลย
ได้เดี๋ยวผมมาเลย
เราไปหาที่แอบ
ครับ <laughs>
อุ้ยเกาะดีนะเนี่ย
ไป drop อีกลูกลงนู่น
ยาเยอะ
Anyone need this?
อีกทองแก้ขัด
ตรงเนี่ย
<coughs> ลงแถวไอ้ตรงเนี้ยไอ้
ตรง ไอ้
ก่อสร้างอะประมาณก่อสร้าง
บอก เออก่อสร้างไอ้มิน
ไอ้เบอร์5 drop ไหนวะเนี่ย แบบ
เบอร์5แถวๆนี้ป่ะ
เบอร์5นู่นซ้ายล่างอยู่แถว ตรงแม่น้ำอ่ะ
ไอ้อ๋อริเวอร์แบงค์ริเวอร์แบงค์
นี่ ไอ้ว่าบทตัวตีบอดว่ะ2ตีสุดท้ายบ้างตรงนั้นอะ
อืม เบอร์3โอ้โหอยู่นู่นนี่เหี้ย เบอร์3อยู่ในอุโมงค์
โอ้ข้างบนเลย
อุโมงค์บาแลบอะ
ไอ้แวะเดี๋ยวแวะเมเจอร์นึง น่าจะมีอยู่
ได้ครับ นี่มีกล่องปืนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย เหมือนคนเลยวะ
พึงระวัง ไอ้เหี้ยบอท โอเคไม่ใช่เข้า บอทโลอยู่เลย นี่
เบอร์4
สี่ใน visitor ตรงข้างหลังอะตรงเนี้ย
อ๋อข้างหลัง visitor โอเคต้องกลับไป
เอเตอร์ วิ่งไปวิ่งมา
เออวิ่งไปวิ่งมาไอ้ชิบหายมันแกล้งอ่ะ
ก็บอกว่า
มันบอกถ้าอยากรวยเองก็ต้องไปนะ วิ่งไปก่อน อุ้ยแบตเตอรี่ว่ะ โอ้ย อ๋อเจอละอยู่ตรงกล่อง มันเป็นกล่องไม้ใช่ไหม
อือฮึ
ได้นี่มาไอ้ Zero Dam กากากมา
นั่นแหละไอ้นั้นเอาเข้า safe เลยต้องไม่เปิด ข้างนอก
อ๋อเผาไว้เปิดนอกโอเค
ใช่
โอเคโอเค
หนึ่ง1 ถึง 7ของจะเหมือนกันแต่ถ้า8 8 ถึง 11 12อ่ะของจะดีขึ้น
อ๋ออ๋อเนี่ยมันบอกอยู่ของข้างในโอเค
ใช่นี่เดี๋ยวผมส่งให้ดูมันมีโอกาส drop อะไรมั้ง เดี๋ยวดูครับ ไปแล้วเฮียซื้อมัน หาวันพีซดีกว่า บอกเลยใครได้เบอร์8เนี่ยแย่งกันตายห่า
<laughs> มันซ้ำมันไม่ซ้ำกันใช่ไหมแบบว่าถ้าแบบเบอร์8 2ใบในแบบเนี้ย
ซ้ำได้แต่ถ้าซ้ำผมจะแลกกันก็เก็บไว้เปิดแมปหน้าเพราะมันเปิดกับเพื่อนพร้อมกันได้
ซ้ำได้ อ๋อ เอาตาหน้า โอเคโอเค
ถ้าเบอร์8นี่ไม่น่าแลกนะของดี แลกไม่ได้แลกไม่ได้
นี่ไงพูดถึงของแดงก็มาแล้วเนี่ย
This might be useful.
อื้อฮือ พี่ดูแล้วกันไฟเคสซีเมนต์โล่งอะแต่แบงค์
<laughs> ไปเคซีเมลโล
เออตอนนั้นมันวิ่งฟาร์มอยู่ไอ้เหี้ยไฟเคสซีเมนต์โล่งเซฟซีเมนต์ไม่ได้เปิดซีเมนต์ไม่มีใครเข้า
<laughs> ลากล่องกระสุนนะเดี๋ยว
<chuckles> ไม่น่ากล่องมัน
<laughs> เนี่ยข้างหน้าตั้งหลายกล่องเลยกล่องกระสุนอะจำได้สองสามกล่อง
มันต้องเป็นกล่องกระสุนที่ drop กระสุนเฉพาะเท่านั้น
ก็นี่ไงกล่องกระสุนนะไอ้กล่องเขียวอะ
มีไปหากล่องนี่แหละ อันนั้นไม่นับไม่แค่กล่องเล็กๆกล่องเดียว
อ๋อ
เก็บไปกี่ตีแล้วพี่
อืมก็สองตีตะกี้
กำลัง วิ่ง
ตีนู้นออกแล้วตีบนน่าจะครบหมดแล้วตีบนข้างบนอีกสองตีแต่มันยิงกันไปแล้ว
นั่นแหละ
ในสับ
เกาะมาก็ถือว่าดี เอาผมหยิบเกาะพี่มาเอาอยู่ไหมพี่
มันอยู่ตรงไหนอะไอ้กล่องตรงเนี้ย มาแบบ
เนี่ยแถวนี้
ตรงสะพานมีหนึ่งกล่องป่ะถ้าจะไม่ผิด
มันจะวางในมุมที่นี่ไงแต่แบงค์ชิด นี่
Don't forget to check here.
โอ้โหวางแบบ
เนี่ย บอกแล้วมันจะต้องเจอกล่องเบอร์11ไอ้เหี้ยแม่งวางในท่อแล้วมีไม้ปิดอยู่อะ มึงเอาไปเลยกูจะหา
เอ้ยเอ้ยศพไอ้แค่
<chuckles> ง่ำ โอ้เหี้ยพอเลยเข้
โอ้เฮียอะไรเนี่ยหมื่นเดียว
แม่งเอ้ย
Current's flowing.
<laughs> ออกกันดีกว่า
Gun, bow, body, all intact.
ถ้าใครชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ
Good job.